สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ใครอยากเข้ามาสารภาพรักกับคุณ ใครอยากเข้ามาสารภาพรักกับคุณ ใบแรก Queen of Swords King of Chalice The Hangman Queen of Pentacles Knave of Chalice Nine of Chalice เดี๋ยวนะ ทำไมมีแต่ไพ่ที่แบบ มีแต่ไพ่บุคคลอะ อย่าบอกนะว่าคนอยากสารภาพรักคุณนี่มีมากมายขนาดนี้ Ace of Swords Two of Pentacles Five of Wands Strength อืม เอ่อ <laughs> คุณนี่น่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าตอนนี้มีคนอยากเข้ามาสารภาพรักกับคุณไม่ต่ำกว่าสองคน ไม่ต่ำกว่าสองคน ที่เห็นชัดๆเลยนะคะ เห็นชัดๆเลยคือคนแรกเนี่ยเป็น เป็นคนที่ ดูลุยๆอ่ะ เป็นคนที่ดูเด็ดขาดลุยๆ อาจจะพูดจาโผงผาง ฉะฉาน อาจจะเป็นคนเสียงดังก็ได้ แต่เป็นคนที่ เหมือนปากร้ายใจดีนะคะ จริงจัง จริงใจ ชอบก็ชอบ ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ แต่คนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบดูแบบแฟร์ๆดีอะ คือสมมุติว่า เขาจีบใคร เขาชอบใคร เขาอาจจะแสดงออกชัดเจนเลยว่าชอบอะ แล้วถ้าคนที่เขาชอบ สมมุติเขามาจีบคุณอย่างเงี้ยอะ เขาชอบคุณ เขามาชัดเจนกับคุณเลยว่าเขาชอบคุณ บอกคุณว่าเขาชอบนะ อยากจีบนะ อยากเป็นแฟน อยากคบหา อยากรู้จักอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณโอเค ตกลงคบกับเขาก็คือคบ ก็คือชอบ แต่ถ้าคุณบอกว่าโอเคไม่ คุณไม่ชอบเขา หรือคุณคิดว่าเขาแค่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็แฟร์ๆ เขาก็โอเค ได้ เป็นแค่เพื่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นคนแบบนี้ค่ะ แต่เขาจะไม่ชอบ ไม่ชอบการ ปากอย่างใจอย่าง สมมุติถ้าคุณไม่ได้ชอบเขา แต่คุณตกลงคบกับเขา เพื่อแบบขอดูไปก่อน แบบเก็บเขาเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้ชอบเขาจริงๆอ่ะ ถ้าวันหนึ่งเขารู้ปุ๊บ เขาก็ไม่เอาคุณเลยเหมือนกัน เขาก็ตัดคุณได้เหมือนกัน ต่อให้เขาชอบคุณมากแค่ไหน แต่ถ้าคุณทำแบบเนี้ย เขาจะไม่ชอบ เขาไม่ชอบคนปากอย่างใจอย่าง ไม่ชอบคนที่ เอ่อ ไม่จริงใจ เพราะตัวเขาเป็นคนจริงใจ แล้วเป็นคนแฟร์ๆ อืม แล้วก็ อ่ะ อีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งเนี่ยผู้อ่านรู้สึกว่าเขาเป็น เป็นคนที่ค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่สุขุมอ่อนโยน อบอุ่น ใจดี เป็นที่ปรึกษาที่ดี เป็นผู้ฟังที่ดี เข้าอกเข้าใจคนอื่น ละมุน ละมุนละม่อมนะคะ เป็นคนที่ละมุนมาก แล้วก็เขาเนี่ยชัดเจนมากๆเลยนะ ในความรู้สึกของเขาอะค่ะว่าเขาชอบคุณ และอยากจะสารภาพรักกับคุณจริงๆ เป็นคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกคนเนี้ย อืม ดูแนวแบบอบอุ่นอ่อนโยน เป็นไมโครเวฟ เป็นมนุษย์ไมโครเวฟอบอุ่น อยู่ใกล้เรารู้สึกสบายใจ รู้สึก มีที่พึ่งพิงอะไรอย่างเงี้ย อืม อีกคนหนึ่งที่รู้สึกว่า ชอบคุณแบบอยากจีบ อยากจีบ อยากสารภาพรัก ก็คือ เป็นคนที่เด็กกว่าคุณ คนคนนี้เขาอายุน้อยกว่าคุณ เขารู้สึกว่าเขาชอบคุณ คนนี้จะขี้อ้อนนะ มีความน่ารัก ขี้อ้อน มุ้งมิ้ง แล้วเขาก็รู้สึกว่าด้วยความที่เขาเด็กกว่าคุณน่ะ เขารู้สึกอยากอ้อนคุณ เขารู้สึกยอมคุณ รู้สึกอยากให้คุณเป็นผู้นำ และเขาจะเป็นผู้ตาม ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ต่อให้เขาเป็นผู้ชาย คุณเป็นผู้หญิง แต่คุณอายุมากกว่าเขา แล้วเขาก็มีความรู้สึก เขาชอบคนที่อายุมากกว่า เขาชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเขา และเพราะคนคนเนี้ยเขามีความขี้อ้อน มีความเป็นเด็กอยู่ในตัว จะแนวน่ารักมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งอะไรอย่างนี้เลย แล้วแต่ว่าคุณจะชอบแบบไหนนะ อันนี้ก็โชคดีของคุณที่มี ช้อยส์ มาให้เลือก และ ช้อยส์ ของคุณก็มีหลากหลายสไตล์ด้วย คุณเลือกได้ เลือกได้เยอะนะคะ แล้วก็จะมีอีกนะ จริงๆมีอีกนะ ที่แบบว่า แต่ก็ไม่เชิงว่าชอบถึงขั้นแบบอยากสารภาพรักอะไรขนาดนั้นอะ แต่ว่าเป็นประมาณก็ชอบแหละ รู้สึก รู้สึกถูกใจบางสิ่งบางอย่าง รู้สึกชอบ รู้สึก รู้สึกดีกับคุณอะ แต่ผู้อ่านยังรู้สึกว่าเขา เขายังไม่ ไม่ได้รู้สึกถึงขนาดขั้นที่ว่าอยากสารภาพรัก แต่มี แต่มีนะคะ ที่ ที่ ที่รู้สึกว่า เออ ชอบคุณ ชอบลักษณะนิสัย ชอบท่าทาง หรืออะไรก็แล้วแต่อะ มีบางอย่างที่ ที่รู้สึกถูกใจเขาอะค่ะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณก็ได้ บางคนอาจจะเป็นเหมือนคู่กัด <laughs> ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาแล้วก็ เอ๊ะเอ๊ะ อะไรอย่างเงี้ย แบบรู้สึกไฟช็อต อืม ผีผลัก <laughs> เหมือนในละครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ พระเอกนางเอกทะเลาะกัน ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา แล้วก็ชอบกันอะไรอย่างเงี้ย อืม ประมาณนั้นก็มีเหมือนกัน อ่ะ ตายแล้วคลิปนี้ แสดงว่าลูกดวงของฉันเนี่ย ผู้ชมของฉันเนี่ยจะต้องเป็นคนที่สวยหล่อมากๆเลยใช่ไหม หรือเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลยใช่ไหมเนี่ย ถึงได้มีคนอยากสารภาพรักเยอะขนาดนี้ ยินดีด้วยนะคะ ดีใจด้วย คุณได้เป็นผู้เลือกแล้ว บางคนอาจจะแบบบอกว่ายังไม่มีเลย ไม่เห็นมีใครเข้ามาเลย อ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้เนาะ อาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณหรือเปล่า หรือบางคน บางคนก็บอกว่าจริงค่ะ อันนี้จากประสบการณ์ที่เคยดูดวงมา ดู อ่านคลิปอะไรต่างๆมานะคะ แล้วบางคนก็แบบ มาคอมเมนต์บอกจริงค่ะ มีคนเข้ามาจีบเยอะเลยค่ะ ช่วงนี้เลือกไม่ถูกเลยค่ะ อะไรแบบเนี้ยก็มี หรือบางคนก็จะมาคอมเมนต์บอกว่า ไม่เห็นจะมีใครเข้ามาเลย เหี่ยวเฉามากอะไรอย่างเงี้ย อืม เอาเป็นว่ายังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีในความรักนะคะ ขอให้ได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ ที่เป็นคู่แท้คู่ชีวิตจริงๆของคุณที่จะอยู่กันไปแบบยาวๆ แล้วทำให้คุณมีความสุขนะคะ โอเค ขอจบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ